เอา ซูชิโทรศัพท์วางไว้แล้วก็พอเขาเถอทำโทรศัพท์ตกมันซูชิมันก็จะได้ทำให้โทรศัพท์ไม่แตก
เหรอ
ราคามันแพงอยู่นะ
ซูชิแบบว่าซูชิเคสเหรอ
ครับ
เคสซูชิเหรอ
ครับ มันหาได้จากประเทศจีน
โอ้คนจีนนี่คิดออกเนาะ
คนภาษาคนลาว มันก็มีแล้วก็มี คนไทยรู้ด้วยนะว่าเขาก็ไปซื้อลองดู
อืมไปซื้อลองดูเหรอ
มัน แต่เขา
เข้าท่าออกแล้วมั้ง
อยู่เมืองลาว
เหรอ
เขาเป็นพี่ ที่ชอบทำตามคลิปอยู่แล้ว
อือหือ
แหละ
เหรอครับ
ที่เนี่ย
โอ๊ยลืมบัตรอีกแล้ว
บัตรอะไร
บัตรบัตรอันนี้
บัตรอะไรครับ บัตรอันนี้คืออะไร
บัตรอันนี้คือบัตร
บัตรเหรอ
เออฮะ
ก็ไม่ก็ไม่ต้องรอไม่มีใครว่า
ไม่มีใครว่ายังไงล่ะ วันนี้เรามาผ่าในวัดนะคะ อันนี้คือวัดเหนือเอ้ยไม่ใช่วัดกลาง
วัดกลางเหมือนยกนิ้วกลางเอ้ยหมาไส้กรอกหมาไส้กรอกทุกคนหมาไส้กรอก
วัดเรียกเรียกว่า ไม่ใช่
ดูนั่นน่ะหมาไส้กรอกตัวยาวมากนั่นไงหมาไส้กรอกเห็นไหมเนี่ยตัวยาวมาก
ไม่ต้องพูดดังเลย ครับ ครับ ตัวยาวมาก
ใช่เป็นไส้กรอกเลย
เป็นหนุ่มไส้กรอกเลยใช่ไหม
เป็นหมาไส้กรอกอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นหมาไส้กรอก
ตัวหลังก็คงจะแอนหน้าดูเลยเนาะเพราะว่ามันอันนี้เนาะ
ครับ หมามันตัวยาวเป็นไส้กรอก
หนูจะ ฮะ อ่ะฮะ หนูคุยกับกล้องรอไปก่อนนะเข้าใจไหม เราจะไปเอา ป้ายห้อยคอแป๊บเดียวเท่านั้น ครูเขาก็มาแล้ว
เด็กๆแต่เด็กๆยังไม่มาเลย
โอเคมามาเก้า คุยกับกล้องรอไปก่อนนะ
ครับ
ห้ามให้กล้องหายนะ
ครับ
มาหรอก
ท่านผู้ชมครับผมไม่ได้จะไปเอาน้ำนะครับ
โจรขโมยไหมเอ้า ก็ยังชั่วหน่อย หนูจะเฝ้ารถดีไหมนี่ ฮะ
ก็หนูชอบแอบนะ
ทำไมชอบแบบนั้นล่ะ ฮะ
ก็หนูรักนะก็เลยอยากแอบมันเฉยๆนั่นแหละ
เหรอ ไปทางใหม่ก่อน ซื้อน้ำแข็ง วันนี้ครูเวรนะคะแต่ว่าครูเวรไปตอนสี่สิบห้า
อีกี้ชอบเป็นสเกิร์ตไปกับผู้ไปผู้มาเป็นสเกิร์ต
อีกี้ชอบเป็นสกอย
อีกี้ชอบเป็นสเกิร์ตไปกับผู้ไปผู้มาเป็นสเกิร์ต
เออ อีกี้ชอบเป็น แต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work Thailand Common Story อะไรนะ เปลี่ยนเป็นสตรีมไม่เป็นเติร์ก
สกินสตีฟคืออะไร
ไม่รู้
สกินสตีฟ
สตีฟ สตีฟคือตัวสีฟ้าอ่ะ skin ก็คือผิวผิวสีฟ้าหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ผิวสีฟ้าไหม
สกินสตีฟ
skin สตีฟ
ครับ
skin แปลว่าผิวหนัง สตีฟแปลว่าอะไร
นี่ ท่านผู้ชมครับ นี่คือขนมที่ถ้าเรากินเคี้ยวไป ไปนานๆอ่ะมันจะเปลี่ยนสีลิ้นให้กลายเป็นสีเขียวนะครับ
อือหือ
ตามสีของอันนี้เลย
ครับไหนลองลองดิลองดิ กลัวเพื่อนตกใจไหม
ครับ
กลัวเพื่อนตกใจไม่ต้องทำหรอกเนาะ
ครับ
แล้วหนูจะกินตอนไหนอ่ะหนูซื้อมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะกินตอนเย็นนี่แหละ
โอเค ใส่กระเป๋าไว้ไหม ถ้าเอาไว้ในรถกลัวลืม
ครับ
ใส่กระเป๋านักเรียนไว้ไป เดี๋ยวนะลงไปซื้อน้ำแข็งก่อนแป๊บนึงนะ รอนะได้ไหม
ได้ไม่ต้องซื้อเป็นหมู
เอ้าก็หนูกินข้าวแล้วหนูจะซื้อปิ้งหมูยังไงล่ะ
ดอ
โอ้ย ร้านฉันจะเป็นมักหยอก
ลืมอ่ะ
หนูกินข้าว
ดิฉันลืม
อีฉันลืม <laughs> ถ้าเป็นอีฉันเหรอทำไมเธอพูดน่ารักจังเลย
หนูไม่ใช่ผู้หญิง
อ้าวเหรอ
นี่ไงขนมเปลี่ยนลิ้นดู ก้าวดูจากโลกดิ ไอ้กบขึ้นไป ไอรอนแมน ผมจิมไอรอนแมน ไอรอนแมน ฉันคือ ฉันคือไอรอนแมน
สวัสดีครับตาอึ่งหน่อยสวัสดีครับหน่อย
ไอรอนแมน ไอรอนแมน
ตาอึ่งบอกดื้อ
อีกกี้ชอบเป็นสกอยไปกับพูดไปพูดมาไปกับเออ งานงานไม่ทำ
ฮะ
งานงานไม่ทำ
การงานไม่ทำ
การงานไม่ทำแล้วอะไรต่อ
ตามภาษาตืดแต่งหน้าแต่งตามืออะไรนะ ปิดเลยไม่ต้องยื้อไม่ต้องยื้อ วัยนี้ใจมันต้องมาก่อน ไม่ต้องหยุดผมหรอก เพราะผมมันตัว
จี๊ด
เออ Welcome to Thailand only แต่ถ้าน้องอยู่กับพี่ อย่างนี้ต้องชนแก้ว ส้มโอ ส้มโอทำมันยังไง
ส้มโอส้มโอส้มโอ
ถึงน่าจะใจก็ได้แต่เดินนะก็ร้องไม่เป็น
หนูก็ร้องเป็น
โอ้ยน้าอยากให้หนูร้องเพลงเป็นจังเลยแต่น้าก็ร้องเพลงไม่ค่อยถูกนะจำเนื้อไม่ค่อยได้ มีเพลงอะไรอีกที่หนูอยากร้อง โอฮะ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 โอ อะไรต่อ โอฮะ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 โอ
ชุบปี้ชุบปี้จ้าบ้าจ้าบ้าดูเว่ดูเว่
จูบิดูบิดาบาดาบา
มากีโกบีดูเว่ดูเว่บูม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 จูเว่จูเว่จ้าบ้าจ้าบ้าดูเว่ดูเว่บ้าบ้า
บูมบูมบูม ดาบาดา
มากีโกบีดูเว่ดูเว่อ
บูมบูม
ู
นั่งดีๆเถอะถ้าน้าเบรกแรงขึ้นมาในหัวสักกระเทียมดองรู้จักไหม
มันคือหัวหัวหัวไชเท้าสักกะทอง
เหรอหัวไชเท้าสักกระทองเหรอ
ใช่
หัวสักกระเทียมดอง
หัวสักกระเทียมดอง
เออหัวสักกระเทียม
เบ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 
ไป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 อาลงค่ะ
อ่าเบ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 
สวัสดีนะคะตั้งใจเรียนนะคะ
เบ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  ลาชูกาย
อย่าลืมกินยาตอนเที่ยงนะคะ
เอ้า
อ่ะสบายเปล่าสบายเปล่ามามามาอันนั้นอุ้มไว้ เอาแขนมา
ลาชูกายกินดบะ
การบ้านอยู่ในกระเป๋าอย่าลืมส่งนะจ๊ะ
จ้า รู้แล้วจ้า
จ้า ดูแลจ้าตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
ครับ
กอไก่ถึงฮอนกโฮกเด้อ ท่องให้ได้เด้อ ท่องให้ได้เด้อ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> มีหลานก็ดีเหมือนกันเนาะ <laughs> ตลกแต่ละมื้อนี่ บันเทิง มีเรื่องให้ครบรสบางวันก็เครียดหนักมันจะเป็นยังไงนะชีวิต บางวันก็ดีน่ารัก บางวันก็อ่อนอัว ดีหน่อยวันนี้ไม่วิ่งไปบ้านตาตีอีก สายนะคะสายแล้วสาย สายตั้งแต่กลับไปเอาบัตรแล้วค่ะ ครูเวรที่เวรจริงๆเวรแต่ไรไฟไหม้เอ้าคุณนก คุณนกมาซื้อกับข้าวตอนเช้า น้ำน้ำ อึบอึบอึบ ถุงน้ำแข็งไว้ น้ำไม่มีเลยทุกคน มีแต่น้ำคนน้ำ คนน้ำเปล่าอะไรวะ รถนี้ไม่อุดมสมบูรณ์เลย จะบูมบูมจะบูมบูม ใครวะเนี่ย หน้าคุ้นๆ ใช่โรงเรียนเราเหรออุ้ย สี่หนึ่งสามหก แล้วครูอะไรนี่ อือฮะ รถคุณครูนี่ ใช่ไหมวะ ครูตอกเหรอ ต้องมาทางกุดข้าวปุ้นทางนี้เหรอ ใช่ ใช่ ใครวะ เอ้า <laughs> ทุกคนใส่กางกีและปรนันสีไม่ได้ใส่ <laughs> เอาคนนัดกันตอนไหน แล้วทำไมต้องใส่กางกีไม่เข้าใจ โอ้ย